เจมส์เรืองศักดิ์อวดของหายากผ่านมา ยี่สิบสาม ปีเพิ่งเห็นเห็นตัวจริง ใครที่ทันเพลงยุค เก้าสิบ ทุกคนต้องรู้จักเพลง ไม่อาจเปลี่ยนใจ ของเจมส์เรืองศักดิ์รองชูศักดิ์ล่าสุดหนุ่มเจมส์ได้โพสต์ภาพเนื้อเพลงดิบๆของเพลงดังกล่าวที่เวสป้าอิทธิพลเสนีวงศ์ณอยุธยานักแต่งเพลงคู่ใจส่งภาพมาให้ดู ของหายาก ต้นฉบับเพลง ไม่อาจเปลี่ยนใจ ยี่สิบสาม ปีที่ผมเองก็เพิ่งเคยเห็นพร้อมกับทุกคน วันนี้มีเรื่องน่าตื่นเต้นที่เวสป้าอิทธิพลเสนีวงศ์ณอยุธยานักเตะงอเพลงคู่บุญของเจมส์ผู้เขียนเนื้อเพลงไม่อาจเปลี่ยนใจและอีกหลายเพลงดังของผมได้ส่ง rare item ให้ผมเห็นแล้วตื่นเต้นมากผมเองไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เคยรู้แม้กระทั่งว่าชื่อเพลงอาจใช้ชื่อว่ารักเธอได้ไหม และก่อนที่จะเป็นท่อน อยากจะบอกเธอว่ารักอยากจะฉุดรั้งเธอไว้ มันเคยเป็น เธอคนเดียวที่เข้าใจเธอคนเดียวที่รักมากมาย และอีกหลายๆท่อนกว่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่ผู้คนชื่นชอบ อย่างไรก็ตามสุดท้ายพี่เอจิติพลบัวเนียม ผู้แต่งทำนองเพลงนี้และเป็นโปรดิวเซอร์งานชุดนี้ รวมทั้งพี่เสือธนพลอินทฤทธิ Executive Producer ชุดนี้ก็ร่วมกันขัดเกลาจนได้งานที่ถูกใจผู้ฟังที่สุด สุดท้ายไม่พูดถึงไม่ได้คือเฮียฮอท่านเป็นคนขอให้เตงอเพลงเพิ่ม ทั้งๆที่อัลบั้มชุดนี้เราทำงานเสร็จกันไปแล้วสิบเพลง แต่เฮียมองขาดว่าต้องมีอีกเราจึงได้เพลงที่สิบเอ็ดนี้ขึ้นมาและกลายเป็นผลงานที่ทุกคนจดจำเจมส์เรืองศักดิ์ได้แม้วันเวลาจะผ่านไปกว่า ยี่สิบสาม ปีแล้วก็ตามเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพี่เวสส่งมาอีกหลายต้นฉบับเลยครับ ไว้จะทยอยเอามาให้ชมนะครับ
ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน ฉันจึงขอแค่เพียงยังรักเธอจะได้ไหม รักเธอตลอดไป